เมียฝรั่งลูกติด โอ้ยผัวฝรั่งฮักลูกหลายนะฮักทุกอย่างบริการเอาใจทุกอย่างเอออันเนี้ยมันดีนะ ตัวยายจ๋าสามีก็รักลูกสาวมาก ตามใจซื้ออะไรก็ให้ spoil จนมองว่าเราเป็นแม่เลี้ยงเด้อพี่น้องเอ้ยแต่อย่าลืมเด้อลูกเฮาก็คือลูกเฮานะสมมุติเนาะอันนี้เปรียบเทียบถ้ายายจ๋าบ่ขอสัญชาติก็ลำบากไปที่ลูกพอยายจ๋าขอสัญชาติลูกก็มาอัตโนมัตินะคะ ถ้าเลิกกันมันก็ไปกับเฮาอัตโนมัติคือกัน อย่าคิดว่า ฝรั่งฮักฝรั่งเอ่อฮักลูกอืมเนาะพอสุดท้ายพอเลิกกัน มันก็ลูกเขาคือเก่าแม้กระทั่งสมบัติมาตรฐานนะคะ เลิกกันมาแล้ว ถ้าเขาบอกเขียน adopt เป็นลูกของเขาหรือเขียนแจ้งวิจัยออกมาว่ามีชื่อของลูกลูกก็บ่มีสิทธิ์นะคะเนาะเพราะว่าเป็นลูกติดแม่เด้ออันนี้ก็คือหัวใจอยากฝากอยากบอก อย่าคิดว่าเขาฮักแล้วลูกเขาสิได้ทุกอย่าง คนที่สิได้ก็คือลูกที่มีนำกันนะคะนั่นคือดีที่สุดเนาะสำหรับสมบัติถ้าเฮาเลิกกัน ส่วนของพ่อยังไงก็มาถึงลูกเฮานะคะตัวเฮานี่เลิกไปแล้วก็แล้วหาผัวใหม่เนาะหาคนดูเลยไม่แต่คำว่าลูกมันผูกมัดนะ มันผูกมัดไปกับผัวนะคะ แต่ลูกไทยเฮามากับเฮามันเป็นของเฮานะคะ สิทธิทาง กฎหมายที่นี่เนาะมันก็เป็นตามลูกเฮาเลย ลูกติดเมียนะคะบ่แม่นลูกฝรั่งเนาะเออหลายคนบอกว่า โอ้พี่คิดนะเขารักขนาดนั้นเขาต้องให้ลูกเขา บางคนรอบคอบนะ เขาก็ทำกระดุมกระดาษไว้ให้อันท่านได้ชัวชัว แต่ถ้าบ่ได้เฮ็ดไว้เลย ถ้าให้หลวงจัดการเองก็ไปตามกฎหมายของเขาเนาะเรียนรู้ไว้เป็นดีนะคะ เก็บสิ่งนี้ไว้เพื่อป้องกันตัวเองเนาะจากประสบการณ์เพื่อนๆพี่ๆที่ผ่านมา ก็ขอบคุณหลายๆเนาะหลายเรื่องราวที่ให้ยายจ๋าเอามาเว้าสู่กันฟังแล้วก็มีคำถามเข้ามาบอกกล่าวนะคะ ปัญหามันเกิดขึ้นเนาะ ประสบการณ์ที่เจ็บปวดเนาะรุ่นเก่าๆเพื่อเอามาเป็นวิทยาทานนะคะ ในมุมมองว่าตอนนี้เราอยู่ในเช่น เลเวลไหนเขตไหนยายจ๋ากับโบเมนคนเก่งนะคะ พูดเผินๆในเรื่องราวพี่ๆที่มาเสนอนำเสนอแล้วก็หา กฎหมายหรือว่าความรู้เพิ่มเติมให้กับเจ้าของเพื่อระมัดระวังไว้คอยช่วยเหลือกันเตือนกันเนาะเชิงลึกจริงๆทุกคนก็ต้องดิ้นรนนะคะเนาะหาความรู้ใส่เจ้าของให้มากเพราะอะไร เพราะว่าผัวของเฮามีแต่เฮาลูกคนเดียวเด้อยายจ๋าบ่ฮู้นำนิสัยจะร้ายจะดีจะเป็นยังไงจะประหลอดได้ตอนไหนสิเว้าได้บอเฮารู้อยู่ผู้เดียวนะคะ อืมยากทำไมถึงบอกว่าพูดเพราะประหลอดผัวเนาะพูดไว้ ถ้าเราบ่ได้เราก็สิได้โล่งใจนะ แต่ถ้าเราบ่ได้พูดเลย มันก็คาใจเจ้าของพี่น้องเอ้ยเว้าแล้วก็ไปเด้อ สู้